สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ Little Nightmare ใน part ที่ เจ็ด ด้วยนะครับ หลังจากเราออกจากห้องครัวโอ้ยเดี๋ยวเราแม่มาสั่นอย่างนี้ เราอยู่นอกห้องครัวแล้วใช่ไหม นี่คือเรือ เฮ้ยไม่มีแสงเลยด้วยล่ะ โอ้ไม่นะ แสงจ้าเหลือเกิน จ้ามาก จ้าสุดๆ จ้า จ้าเยอะเลยตรงเนี้ย นี่มันอยู่ในเรือใช่ไหม ทำไมมีน้ำออกมาด้วย ไม่ชอบนะมันแฉะเว้ย เออ ฉันไม่ชอบหรอกน้ำนะ ฉันว่ามันแฉะจริงแหละ โอ้ยแสงแล้วเนี่ย เหลือไงต่ออ่ะ อ้าว เออ นี่อยู่นอกเรือแล้วครับ แล้วจะให้ฉันไปยังไงเล่า เจ้ามนุษย์ อ๋อ ขึ้นไป แหม ไม่บอกกัน นึกว่าจะให้จมน้ำตายซะแล้ว ขึ้นไปแล้วครับ ขึ้นไปแล้วครับ ตรงนี้ โอ้โห มันยาวมากคุณผู้ชม ใครจะขึ้นไปหมดวะอ๋ออ๋อเสียงไปแล้ว นี่มันเรือขนส่งอะไรสักสักอย่างอะครับ ที่แบบเราไม่รู้ว่ามันคืออะไร แล้วดู cutscene คือตัดมาใหญ่มากอะ แล้วจะบอกเราต้องเข้าไปในเรืออีกรอบเหรอ ใครเขาอยากเข้าไปกัน เออ บ่นนะใครวะเนี่ย บ่นอยู่คนเดียวบ้าหรือเปล่า คือขึ้นมาเมื่อกี้แสงโคตรสว่างเลยด้วย อีกนิดนึงครับ ไม่ไกลเกินเอื้อม นกจะมาจิกเราไหมนะ อย่านะ เจ้านกน้อย ไปซะ นกบ้า และแล้วเราก็ตัด อืม มานี่แล้วครับ มานี่แล้ว นี่มีคนเข้ามาเต็มเลยอะ ไปไหนต่อ ไปไหนต่อ ไป ไปไหนต่อ ไปไหนคือ เออ นี่ไง ต้องผ่าน ลอดช่องเข้าไปครับ เอ๊ะ เราจะไปโผล่ไหนเนี่ย เมื่อกี้เราจะเข้าหรือจะออกนะ ทำไมรู้สึกว่าท้ายเกมแล้วใช่ไหมครับ ใช่ฮะ ท้ายเกมรู้สึกว่ามันจะเริ่มมีคัตซีน เยอะแยะ แปะ โอ้โอ้ เดี๋ยว ทำไมกัน ให้ฉันเข้าไปไม่ได้หรืออย่างไร โอเค โอ้โห ท่อมันเยอะมาก ท่อมันเยอะขั้นมาก ใกล้แล้ว โอ้ย เออ โอ้โหคนเยอะมากเฮ้ย มันจะแม่เกอิชานี่ว่าเห็นไหมคุณผู้ชมครับข้างบนครับเห็นไหมฮะ เขาไม่เหมือนแบบเจ้าของเลยหรือเปล่าต้องเกณฑ์คนอะไรอย่างงี้ กระโดดไปในสามกระโดดอีกแล้ว ไอ้พวกนี้แม่งหนักมากอะ แล้วกระโดดใหม่อีกรอบครับเราต้องเอาให้แม่นเราไม่อยากเริ่มใหม่ตรงนี้ยาวๆได้อีกนะเนี่ยเอ้ยเอ้ยเอาละโว้ยเริ่มเร้าใจแล้วเกาะไปในหน้าต่าง เข้าห้องนี้อย่างรวดเร็ว แอบก่อนได้เปรียบ โอ้โหนี่มันคนกินเยอะมากอะ พวกนี้ก็อันตรายใช่ไหม คือแบบเขาเลี้ยงมาอย่างดีเลี้ยงมาเพื่อแล้วก็เอาพวกนี้ไปหลอกค้ามนุษย์เหรอ ใช่ไหม โอ้รับไม่ได้เลยว่ะ ใช่แน่ๆเลยคือแบบกินให้เนื้ออิ่มแล้วเอาเนื้อมันไปไปใช้อ่ะ นึกออกปะ นึกออกปะนึกออกปะใช่ไหม อืม โอ้ยลุงลุงไม่เล่น โอ้โห ลุงมันกิน ไม่ได้กินไม่ได้กินคุณลุงไม่ได้กิน ไม่ได้กินเราหลอกลุงนะ เพราะลุงยังตัวเล็กยังไงล่ะจ๊ะ ไม่ได้กินหรอกนะคุณลุงผมหนียาวๆผมหนียาวๆผมหนียาวๆ โอ้ยนี่ก็ขึ้นจานแน่เลย แล้วก็ขึ้นไปบนนู้น จะขึ้นไปอย่างไรเล่า เอ้ยขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาเร็ว โอ้ยอย่าจับอย่าจับผม โอ้เออ ผลอยู่ผลอยู่ อันนี้เราต้อง เราต้องขึ้นไปข้างบนใช่หรือไม่ เอ๊ะแหวะโอเค ค่อยๆมานะครับ ทุกคนฮะเมื่อกี้เรา speedrun มากเกินไป แล้วค่อยเดินทำไมทุกคนมากินตะกะมากอะเพราะว่าเขาจะเอาเนื้อไปใช้เห็นไหมที่ทำไส้กรอก นี่ถือเป็นการค้ามนุษย์ประเภทหนึ่งนะครับ เดี๋ยวทางออกอยู่ข้างหน้าเท่านั้น โอ้ยรีบเดินหน่อยพวก อีเวนเอ้ย เข้าไม่ได้เนี่ย โอเค เข้าได้แล้วล่ะเมื่อกี้ไอ้ตัวเมื่อกี้วิ่งคือแบบระแวงมันทำเสียงเราดังมากเลยรู้ไหม สวัสดีพวก ไม้ฉันหยิบซะดี เยาเยาเยา <laughs> ถ้ามันแช่น้ำได้ไหม จะเป็นไงวะ ไม่ได้เรื่องเลยครับ <coughs> แล้วเราจะขึ้นไปยังไงข้างบนใช่ไหม จะบอกว่าต้องกระโดดนี่เข้าไป ไม่น่าใช่ว่าไม่ใช่ละ ต้องใช้เก้าอี้ปีนขึ้นไปบนหม้อแล้วขึ้นบนหลังคา แน่นอนเลยแน่นอนเลยป่งปง เพราะฉะนั้นป่งปงเข็นของนะครับป่งปง มาทางนี้เลยจ้า <coughs> ช้อนน่ะ แล้วเธอก็ขึ้นมาตรงนี้ใช่ไหม ว่าเก้าอี้แม่งหลอก เป็นแค่ที่พักพิงเรานั่นแหละเนาะ เออ แล้วไงต่อครับ ขึ้นมา ต้องขึ้นบนหลังคาแน่นอน ไม่ถึงไม่ถึง อืมอันนี้จับได้วะ ตืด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 อุ้ย ไม่ได้กินพี่หรอกไอ้น้อง เอ้า เฮ้ ผ่านแล้วทีเว้ย โอ้ยเกลียดมึงยังเลยว่ะ เฮ้ย หรือว่าต้องกระโดดไปข้างล่างปะ เฮ้ย เออพ้นสักทีเว้ย เอ่อทางนี้เอ่อทางนี้ใช่ไหม ใช่ครับ ขึ้นไปเลยฮะ โอ้โหใช้เวลาเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ย เขินจังนานมาก อ่าไอตรงนี้อีกโอ้สุดยอด ให้มันโยกมาก่อนนะ โยกมาดิเพื่อนเอา โยกมาแล้วกระโดดลงไป แล้วทางนี้ ตึง เราควรที่จะวิ่ง โอ้ my god แล้วฉันจะไปทางไหนได้เนี่ยทางนี้ก็ตัน ต้องไปทางนู้นครับ ไปทางนู้นจริงแหละ แล้วไปทางไหนต่อ เลาะไปเรื่อยฮะไอหลังนั่นนั่น ไม่ใช่นี่หว่า โอ้ยอย่าอย่าอย่า อย่าหาทำ อย่าหาทำนะทุกคนอย่าหาทำนะครับ เย้ยอ่ะกระโดดอ่ะ เลยมาเลย มาเลยมาเลย เออ โยกไปอือหือคือไม่ทันแล้วแน่ ใกล้แล้วฮะใกล้จบเหรอไม่ใช่ใกล้ตายโอ้ โอ้โอ้ my god โอ้ my goodness ค่อยๆเดินนะครับตรงนี้ จะมีพลังงานบางอย่างแฝงอยู่ก็ ลุงโอ้ลุงไม่ไม่ไม่ลุง เอ๊ะไม่ไม่ลุงไม่เล่นไม่เล่นครับ ไม่เล่นครับไม่เล่นเลยไม่เล่นไม่ไม่ลุงไม่ อย่าทำอย่างนี้สิลุงทุเรศมากเลยรู้ไหม ไอ้โง่ แกไม่ทันฉันหรอกฮ่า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  ฉันน่ะสไลด์หนอนนะเว้ยมามา มาแล้วสไลด์ไปในสามสองมามา อะไรได้แค่นี้เองเหรอ แหม เอ๊ะเจอหุ่นครับ โอ้โหมีคนมาแถมมา น่ารักมากน่ารักเกินไปแล้ว ไม่นะ ฉันว่าฉันทัน ฉันว่าฉันทำได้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 ฉันว่า เอ๊ะ โอ้มีซ่อนพอดีเลยโคตรโชคดีอะไรขนาดนี้ เจอใครไหมเนี่ย ที่จริงผมเล่นไปได้ไม่นานเองนะแต่แบบตายเยอะไง <laughs> ยอมรับนะครับว่าตายเยอะมาก ไปเถอะสู โอเคไว้เจอกันอุ๊ย ทำไมรุนแรงจังเลยไอ้นี่นี่ เดี๋ยวก็ปัดเหนียวเอ๊ะ ขวามันหยิบได้หรือเปล่า อ้าวไม่ใช่นี่หว่า อ๋อผมเห็นกระจก มันต้องทำอะไรกับกระจกแน่ๆเลย เฮ้ย ทางพิเศษว่ะ สำหรับคนพิเศษเอาละเกือบ หาทางออกไม่ได้แล้วสิหรือไปทางนู้นได้ปะ นี่ไง มันขังเราไม่ได้จริงๆ เพราะเราเป็นนักสืบ ฮะไม่เกี่ยวอะไรกับนักสืบนะ ใช่ไหมครับไม่เกี่ยวเลยฮะ มีทางลับ มีทางลับที่อันนั้นไม่มีความลับ ฮะ นึกถึงไอ้บอสตัวนั้นไอ้บอสนั้นไอ้บอสเต็มไปหมดเลยบอสเหมือนบอสบอสครัวบอสสามแม่ครัว บอสที่มา chicken chicken แปลว่าอะไรฮะเอ้ย kitchen kitchen แปลว่าครัว ถ้า kitchen ก็แปลว่าครัวนะครับ แต่ก็ถามว่า kitchen แปลว่าอะไรถ้า kitchen แปลว่าอะไรก็หมายความว่า kitchen ครัวเอาวะ เออ ผมอะว่าครั้งนี้มันขึ้นได้นะ จากตามทฤษฎีของมวลสารแล้ว แล้วเรามาตรงนี้ได้ไงเออนั่นสิ โนไหมวะ เออเราก็ลงลิฟต์ไง นี่คือทางใหม่ ทางใหม่กว่าเดิมเพิ่มเติมคือที่ไหนวะเนี่ย อืม ไปไม่ได้แล้วจ้า อุ้มก่อน มันมีบริการล้างเล็บล้างเท้า ไม่ผมว่าพลาดเทียนตรงด่านที่แล้ว ผมขอโทษนะ จริงๆคือไปจุดไม่ได้เลยอะ มีหาโอกาสมันยากมากครับ ถามว่าจุดได้ก็แรกอะต้องตายหนึ่งที คุ้มไหมไม่ ตรงนี้ขึ้นได้ไหมเนี่ย อ้า ขึ้นได้อีกแล้ว เออ ไม่ได้ก็ได้วะ อ๋อ เอ๊ะ ทำไมแปลกๆนะ มันไงมันมีโบนัสมาอีกแล้ว อุ้ย ผีนะ อือหือ เลื้อยทุกห้องเลยปะเนี่ย โอ้ my god โอ้ my god ปล่อยฉันไปเถอะนะ โอ้โห อย่า อย่าทำร้ายร่างกายเลย อ้อนวอนจะอย่าไป โอ้ย มันคุกเข่ามาทุกบ้านเลยนี่หว่า ว้าย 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 เออ โอ้โห กระโดดทับขนาดนี้ใครจะรอดวะ คือเมื่อกี้มันแหก เนี่ยเข้าใจว่ามันแหกมนุษย์ไหม ปกติตรงนี้มันต้องขึ้นแต่มันก็มากลับมาลง อุ้ย ตู้ เอ้ย คิด ตู้ครับ อือหือ โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่นะ ไม่นะ อู้ย อุ้ย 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 เอื้อ วนไม่ยอม โอ้ ฟัก อ๋อ โคตรลุ้นเลยเมื่อกี้ บ้าไปหรือเปล่าเนี่ยฮะ พัก มีจุดเซฟ เออ เออ เอาอีกแล้ว เป็นไง โรคอาหารกำเริบ เออ ใจเย็นนะครับ ผมจะไปเหย่า จะไปรอดไหมอะ เหย่า คือแบบ อันนี้ระแวงข้างทางไปหมด นะ อีกนิดนึงนะ โอ้ คุณผู้ชมผมว่าไม่รอด แน่ๆ เหลือพวก วิ่งเข้าไปสิครับ วิ่ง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  เป็นกำลังใจให้ซิกนะครับ โอ้ยนิดเดียว ไอ้หัวแหลมพี่ โอ้โห มันขโมยไปด้วย ไม่นะ หยิบให้เราอย่างนั้นเหรอ ขอบใจ อ้าว นี่เรากินใครวะเนี่ย เอ่อ ผมว่าไม่น่าใช่เกม error ครับวันนี้ ซิก ไอ้ซิก โอ้โห แล้วมันกินน้องทำไม เวรเอ้ย หาเรื่องให้เราจนได้เลยใช่ไหม หืม เราอุตส่าห์จะมากินไส้กรอกพระเจ้า กลายเป็น น่าจะไม่ใช่การ error ครับเมื่อกี้ เมื่อกี้เราจะคือความจริง แอะ มาตามมาตรงนี้เลยนะครับทุกคน เฮ้ยเจอเกอิชาว่ะ ของจริง แต่ผมเดินกลับเพราะว่าสงนั่นไง มีหุ่น ทำลายให้แม่นมั่น ถึงแม้เราจะขาดเป็นหนึ่งตัวก็ตามตั้งแต่ต้นเกม แต่เราก็จำได้ว่าเราทำเอ่ออะไรดีนะ ถือกระป๋องหนึ่งกระป๋องเพื่อมาปาใส่ประตูแห่งดวงตานี่ไง ไอประตูเวรนี่ที่ทำร้ายผมอะ ถึงว่าฉันเกลียดแก ไอประตูเวร เรอใส่ เรอเหม็นเปรี้ยวเนี่ยน่ารักมาก เอ๊ะ ทำไมแปลกๆนะ อ่าไม่มีคนอยู่สวยครับ ถ้ามีแล้วก็สวยดีฮะ โอ้โห guest area ที่พักของแขกนะครับ ประมาณที่ของแขก กว่าจะพ้นแบบเมื่อกี้คือเร้า ระทึก ตื่นเต้น แล้วก็เขาเรียกว่าทุกอารมณ์ in every night everything every time อุ้ย นี่มันที่ใหม่นี่หว่า เอาละครับคุณผู้ชมครับไว้เจอกันใหม่ใน part หน้านะครับสำหรับ part นี้เป็นเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เพราะว่าเกชามันอยู่รอบตัวเรานะฮะแต่พอชิงไปแบบผม